ตอนนี้เรามาถึง จ้ารถตู้นี่ไปไม่ได้เลย มันจากกิโลเนี่ยครับอันท่านประมาณ
7 กิโลครับ
7 กิโลเนาะ จากกุดแคนถึงนาตาล7 กิโลเนาะนะครับบัดนี้
เชื่องระหว่างตำบล
จ้าเชื่องตำบลกับตำบลเลยแล้วก็เป็น2อำเภอนำนะครับ ทั้ง นี่เอาคอยไปแม่สุดยอดเลย นี่เอา ก็คือว่าเนี่ยต่อจากนี้เราน่าจะไปยากแล้วล่ะทั้งรถตู้รถเก๋งนะครับนี่ เนาะได้ไม่เห็นสภาพจริงนะครับนี่ป้าเนี่ยไปคือเละหมดแล้วอ่ะ เพราะว่าฝนมันตกหลายมือแล้วนะพี่น้องเนาะนี่ฝนตกหลายมือแล้วแต่ย่างไปก็ยังยากอยู่อยากไปทายให้มึงอยู่ นี่ก็จะเป็นจากบ้านกุดแคนไปบ้านนาตาลนะครับ2ตำบลแล้วก็2อำเภอด้วย บ้านกุดแคนของเฝ้าไร่แล้วก็บ้านนาตาลเนี่ยของตำบลจุมพลอำเภอพลพิสัยนะครับพี่น้องเอา มาเมืองถึงความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ว่าสัญจรไปมาเส้นนี้นะครับเส้นนี้ก็เป็นเส้นหลักนี่ลัดได้หลายกิโลอยู่นะครับ ที่ว่าจากบ้านกุดแคนของเฝ้าไร่นี่ไปทางบ้านนาตาลของพลพิสัยนะครับ พี่น้อง นี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนตกแบบนี้ทางแบบนี้ก็ ไปยากแล้วล่ะไปไม่ได้เลยแหละเนี่ยครับอ่านที่เว้ากันอยู่ในโซกันอยู่นี่จ้าทันตแพทย์หญิงดรจิดาภาสุนทรธนากุลนะคุณหมอมิวนะครับว่าที่ผู้สมัครสสเขต2หนองคายพรรคภูมิใจไทยนะลงพื้นที่ดูเส้นทางลัดนะครับ ระหว่างบ้านกุดแคนของ อำเภอเฝ้าไร่จะไปบ้านนาตาลนะครับอำเภอพลพิสัยนะตรงนี้ เรามาถึงนี่ประมาณบ่ได้บ่ฮอดกลางทางหรอกแต่ว่าทางเละเบิดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ถนนหินแห่นะครับพี่น้องถนนขี้หินแห่นะฮะแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ยามหน้าฝนเนี่ยก็โอ้โห หนักหนาสาหัสอยู่นะครับ แล้วเกิดว่า ยามหน้าแล้งเนี่ยก็ฝุ่นไงกุ๊บเลยนะครับ คงจะ สัญจรไปมาลำบากอยู่นะนี่อันนี้ทางรถผ่านบ่ได้แล้วล่ะนี่นะ มาเอาเลยพามาเมืองนะครับพี่น้องนี่ ก็ เพื่อผลักดันเสนอ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ได้รับการแก้ไขนะครับ เพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจริง ๆ นะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้น ลัดตัดไปได้หลายหลายเติบอยู่นะหลายกิโลมากเลยนะครับ ในการสัญจรไปมานะครับ หลายหมู่บ้าน ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน อันนี้นี่โอ้โห ตรงนี้คือเละหนักจริง ๆ อันนี้เรื่องใหญ่เลยเนี่ย เพราะว่าเราเห็นจุดนั้นมาเราก็รู้เลยว่ารถตู้เราผ่านไม่ได้แน่เลยรถกระบะรถ หลายอย่างน่าจะติดลมนะครับ ดูแล้วก็ ไปไม่ได้นะฮะจอดแจบแน่นอนนะฮะก็เลยได้จอด ลงมาถ่ายคลิปแบบนี้นะครับก็อ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่อยากนำเสนอนะครับว่าบ้านเมืองเฮานะฮะในเขต อำเภอเฝ้าไร่ในเขตโพนพิสัยนี่นะครับ ที่ยังไม่ได้รับการดูแล อย่างเท่าที่ควรนะฮะ ยังเป็นเส้นทางแบบนี้อยู่นะครับ นี่เส้นทางลัดจากบ้านกุดแคนไปบ้านนาตาลนะครับกุดแคนอำเภอเฝ้าไร่ไปบ้านนาตาล อำเภอโพนพิสัยนะครับ มาเส้นทาง
เส้นทางเลอะ
จากบ้านกุดแคนนะครับ จะไป บ้านนาตาลนะครับ กุดแคนนี่ จะอยู่ในเขตของอำเภอเฝ้าไร่นะครับ แล้วก็ นาตาลนี่จะเป็นอำเภอพลพิสัยนะครับ พี่น้องอันนี้ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ คันฝนตกนี่ก็เละผ่านไปได้เลยนี่ตรงนี้ก็หนักหนาสาหัสอยู่นะครับอันนี้ทั้งผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในเขตนี้ก็ มาลุกพาเราลงพื้นที่นะครับ นี่ เพราะว่าตอนนี้ก็ รถใหญ่นี่ ไปบ่ได้แล้วนะฮะรถใหญ่ไปบ่ได้แล้ว รถยนต์ ทางรถยนต์รถเก๋ง รถกระบะนี่ไปบ่ได้แล้วนะครับพี่น้องซาเล้งนี่จะพอปูเลงปูเลงรุ่นรุ่นไปได้อยู่เอา มอเตอร์ไซค์ก็ยากละเอานี่ ครับผมเอามานี่ก็ ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับร่วมลงพื้นที่นะฮะร่วมลงพื้นที่พาทีมงานของเรามาชมนะครับ นี่ พูดแล้วทำนะครับ จากพรรคภูมิใจไทยนะทีมงานของ ท่านทันตแพทย์หญิงดรจิดาภาสุนทรธนากุลนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสสเขต2หนองคายนะครับ พรรคภูมิใจไทยนะครับ กลุ่มไทยหนองคายไม่ทิ้งกันนะครับ พี่น้องมาลงพื้นที่นะดูความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ในเขต บ้านกุดแคน นะครับ จะเป็นทางบ้านกุดแคนนี่ลัดไปบ้านนาตาลของพลพิสัยนะครับ พี่น้อง สุดยอดสุดยอดโอ้ไป
ว่าพัฒนาเชื่อมตำบลกับตำบลใช่กัน
จ้าอันนี้เชื่อมตำบลกับตำบลแล้วก็เชื่อมเป็นอำเภอน้ำนี่ทั้งเฝ้าไร่ทั้งพลพิสัยน้ำนะครับมา อันนี้ก็ทีมงานแอดมินโอละนอนะฮะแอดมินกลางของไทยหนองคายไม่ทิ้งกันลงพื้นที่ด้วยนะขอบพระคุณพ่อผู้ใหญ่ขอบพระคุณ ท่านผู้ช่วยนะครับ ขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณ พาเฮามาเมืองมาเห็นนะครับ เอาเพื่อผลักดันเพื่อซอยนำเสนอนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะเทจังใดเนาะบ้านเมืองเฮาสิพัฒนาแล้วก็ อยากให้ ซอยเหลือตรงจุดนี้นะครับ ที่ว่าไทบ้าน เดือดร้อนอีหลีนะครับ นี่มาเห็นแล้วก็โอ้สิย่างกันย่างยากนะสิเอารถอีหยังไป <laughs> ก็คือว่าหมดสิทธิ์เลยแหละในการสัญจรตรงนี้นะครับพี่น้องนี่ลัดได้หลายเนาะจากเฝ้าไร่นี่ จากบ้านกุดแคนเฝ้าไร่ไปบ้านนาตาลพลพิสัยเนี่ยแค่7 กิโลนะครับ ก็ถือว่าผู้ที่จะได้ใช้ประโยชน์เนี่ยมีเยอะมากนะครับในทางลัดตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องอ้อมไปฮอดพลพิสัยแล้วค่อยไปเข้าทางบ้าน ลองทอนนะครับบ้านอ่างแล้วค่อยจะไปถึงบ้านตัวยางค่อยไปบ้านนาตาลนะครับ นี่ เป็นถนนลูกรังนะครับ
แต่อันนี้เป็นถนนเชื่อมหมู่บ้านว่างั้นเถอะ
เป็นถนนเชื่อมหมู่บ้านนะครับจะลัด
เชื่อมหมู่บ้านระหว่างหมู่บ้านอะไรกับหมู่บ้านอะไร
บ้านหนองสวรรค์นะคะ
บ้านหนองสวรรค์ห้วยทรายคำ อ๋อ ครับครับ หนองสวรรค์หนองจอก
ถ้าอันนี้ถ้าฝนตกนี่จะเละ
ห้วยทรายคำ
สุดยอดเลยค่ะวันนั้นหนูเกือบมาไม่ได้
อันนี้
แต่อันนี้คือฝนหยุดแล้วก็สภาพเป็นแบบ
ครับครับ
มันจะลื่น
ซึ่งเป็นอย่างนี้มา10 กว่าปีแล้ว
เป็น
เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกแค่3 กิโลเนาะประมาณ
ครับ ประมาณ3 กิโลเมตรนะ อ๋อหนองสวรรค์แล้วไปลัดไปหนองจอก โนนสมบูรณ์ นะครับ แต่ว่าเป็นเส้นทางหลักเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านด้วยนะครับ นี่ โอ้บรรยากาศ สองข้างทางก็เป็นป่ายางนี่บรรยากาศแบบว่า
เดี๋ยวขอจอด ที่มันเละ
นี่
เป็นหลุมเป็นอะไร
ครับ
จอดแล้ว
นี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นทาง ครับ
มันก็จะสีมึนๆหน่อยนะครับ
ถนนลื่นด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจอดดูกันหน่อย
พี่กันยับไปอีกอย่างหน่อยเนี่ยจอดรถทางกระได
ไม่เป็นไรเราก็จอดชุดนี้นะ
มันจอด
ตอนนี้มา คุณหมอมิ้วนะครับว่าที่ผู้สมัครสสเขต2พรรคภูมิใจไทยนะครับลงมาดูความทุกข์ร้อนของพี่น้องชาวหนองสวรรค์ชาว
บ้านบัวก็ได้เนาะ
ครับ
อำเภอพลพิสัย
ครับ
นี่ครับเป็นเส้น
จากนี่3 กิโล แล้วถัดจากนั้นถ้าเขาถึง3 กิโลก็จะเป็นถนนลาดยาง
ตรงนี้เป็นเส้นทางลัดระหว่างหมู่บ้านนะครับแต่ว่าไม่ได้รับการเหลียวแลนะครับแล้วก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับนี่ เป็น
ปกติใช้เส้นทางตรงนี้ไปทำอะไรกันบ้างคะ
ลื่นด้วยหัวนะ คุณหมอ สัญจร
เชื่อม
ไปลานยางแล้วไปคนที่ไสไปหาหมอ
เอาไปพลพิสัยทางนี้เนาะ
คือใช้ร่วมกันกี่หมู่บ้านคะใช้ร่วมกันกี่หมู่บ้าน
หนองจอกหนองสวรรค์โน่นเห็นไส้
อ๋อหลายหมู่บ้านอยู่หนองจอกหนองสวรรค์โนนห้วยทราย
หลายหมู่บ้านที่ว่าใช้เส้นถนนเส้นนี้เนาะ
จ้า
บ้านก็จะมีสวนข้างนี้เนาะ
จ้านี่ จ้า ก็จะเป็นปลาอย่างเป็นอย่างแล้วก็เป็นขี้หินแห่นะครับนี่ แล้วก็เป็นดินเหนียว <laughs> ต้องระวังนะจากหน่อยอ่ะ จ้า คุณหมอมิวนะครับทันตแพทย์หญิงดรจิดาภาสุนทรธนากุลนะลงพื้นที่นะครับร่วมกับผู้นำชุมชน ดูสภาพถนนนะครับ บ้านหนองสวรรค์นะครับ ลัดไปทางบ้านหนองจอกนะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกันหลายหมู่บ้านนะครับ ประมาณ 30 กับ 40 ปีแล้วนะที่มีถนนเส้นนี้แล้วก็ ยังเป็นสภาพนี้อยู่นะครับ
รพช นั่นได้เขาก็จะลงมาในพื้นที่ อาจจะมีเจ้าหน้าที่มาประสานกับทาง แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปประสานกับอบจ
ใช่ ก็ตีผ่าน ตีผ่านก็ตีผ่านครับ มาก็ตีผ่าน เพราะว่าผมเสนอไปทุกปี
เขาก็จะต้องเข้าอบตนะคะ เขาอาจจะมาขอโครงการขออะไรกับทางอบตว่าที่เคยเสนอมาแล้วมันอยู่ตรงไหนอบตอะไรเงี้ยเพื่อเขาจะได้เอาโครงการของหมู่บ้านเราน่ะลงเข้าไปในโครงการของ
มานี่ครับผู้ใช้ถนน ตา <laughs> อ๋อมันเข้าเถียงเพิ่นนี่นะครับ ถนนก็เป็นลักษณะแบบนี้ตลอดเส้นทางนะประมาณ3 กิโลป่ะครับพี่ ประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณ3 กิโลก็เชื่อมต่อหลายหมู่บ้านนะครับ ประมาณ 4-5 หมู่บ้านที่ใช้เส้นทางนี้นะครับสวัสดีครับเป็ดพรหมพิสัยบ้านเฮาครับผมสวัสดีครับ บ้านกุดแคนกับบ้านนาตาลนะครับ กุดแคนเฝ้าไร่แล้วไปนาตาลพลพิสัยโอ้เหรอมันลัดไปนู่นได้เอามา นี่นะครับ กุดแคนก็ยังเป็นเฮาลัดออกมาจากบ้านกุดแคนน่าจะตรงไปทางมันลัดออกบ้านนาตาลได้นะครับ ประมาณกี่กิโลครับเนี่ย หลายกิโล ก็เป็นเส้นเชื่อมต่อ บ้านกุดแคนของอำเภอเฝ้าไร่แล้วก็บ้านนาตาลของอำเภอพลพิสัยนะครับตำบลจุมพลนะครับนี่มา อันนี้ก็ยังเป็น ดินทางลูกรังอยู่นะครับ เป็นขี้หินแห่อยู่ ถ้าฝนตกนี่ก็จะถนนเละนี่ ตามนี้นะครับ
กี่กิโลคะ
ประมาณกี่กิโล เนาะหลายกิโลอยู่ครับ
แต่ถ้าจะไปถึงนู่นโอ้ยเยอะจริง
ค่ะอ่ะมา
ไม่รู้ว่ากี่กิโลแต่ยาว
เราก็ ถือว่าได้มาสำรวจเส้นทางนะครับ ที่ยังไม่ได้เป็นลาดยางหรือว่า
แต่เฉพาะ
ได้เป็นคอนกรีตนะฮะนี่ก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่นะครับ นี่ก็จะมีหลุมมีน้ำนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วง
ได้อยู่ พอไปดูให้เห็นกับตาเลย
เป็นช่วงเป็นช่วงอ่ะ มา
พอฝนตกก็ว่าเจ้ากะทิมันจะไปได้ไหม
อ๋อไปได้ครับไปได้ไปได้
จริยาวดีครับครับ ครับ อะไรนะ799หรือว่า899
เจอหลุมเจอหลุม
ตอนนี้เรามาสำรวจเส้นทางวิบาก
ครับ
นี่
ระหว่าง
บางช่วงก็จะเป็นคลอง
ครับ
ระบายน้ำนะครับ กุดแคนกับบ้านนาตาลนะครับ
ครับ
ที่ยังเป็นถนนลูกรังอยู่แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นช่วงๆนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มีอีกหลายศพอยู่หรอก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่ว่าคุณยายเนี่ย เป็นคนมอบที่ให้โรงเรียน
อืม
แล้วญาติลูกหลานแก
เยอะ
คุณยายน่ะเป็นสี่